ครับ เลขที่เหลือนะครับผม มานับลอตเตอรี่ให้ FC ได้เบิ่งกันครับว่าเหลือจักใบ ถืกจักใบนะครับผม นี่ในซองนี่มีอย่างละสองนะครับ เฮาสินับกันครับ ว่าเหลือจักใบนะครับผม นับแล้วครับ ทั้งหมดนะครับผม เหลือ 189 ใบนะครับผม ลุงหลอด FC นับแล้วครับ 189 ใบนะครับผม แล้วก็ตรวจถูกอยู่สี่ใบนะครับผม เฮามาลุ้นกันครับว่าสี่ใบนั้นเป็นรางวัลใดแน่ครับ นี่นะครับ สี่ใบนี้นะครับ ถืกอยู่สี่ใบ ให้ FC ได้ลุ้นกันครับว่าเป็นรางวัลใดแน่ครับ ลุงหลอดสิกดตรวจหวยให้เบิ่งเลยนะครับผม เบิ่งจะๆ เลยนะครับผม ว่าลุงหลอดสิถืกจักใบ 189 ใบ และเป็นเงินเท่าใดครับ ใบแรกเลยครับ สแกนนะครับ ตึง ท่านท่าน ยินดีด้วย คุณถูกเลขท้าย 3 ตัว ได้เงินรางวัล 4,000 บาท แอดแอด ได้แล้วนะครับ 4,000 ครับผม ปรบมือ 4,000 แรกผ่านไป อันนี้ที่สองครับ ตึง ยินดีด้วยค่ะ คุณถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว ได้เงินรางวัล 4,000 บาทนะครับ เป็น 8,000 แล้วนะครับผม ปรบมือ สุดยอดอีหลีครับ ขายหวยมา 10 ปีนะครับ ลุงหลอด FC ครับ เฮาก็เหลือครั้งแรก เหลือ 189 ใบครับ เลขงาม เอา เฮามาลุ้นกัน สองใบนี้สิเป็นรางวัลใดครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ ให้ก็ลุ้นบั้งไฟอีกครับ ลุ้นเลยครับ เดี๋ยวลุงหลอดสแกน ตึง เห็นไหมครับ ยินดีด้วยค่ะ คุณถูกรางวัลที่ 4 ได้เงินรางวัล 40,000 บาท ลุงหลอดกับแฟนโดดกอดกันเลยนะครับผม แล้วก็อีกใบหนึ่งมันก็เป็น นี่ครับ อีกใบหนึ่ง ตึง สุดยอดการเดินทางครับ 40,000 บาทนะครับ สรุปแล้วลุงหลอด FC ถืกรางวัลที่ 4 สองใบ เลขท้าย 432 อีกสองใบครับ เลขท้ายสามตัวครับ เป็นเงิน 88,000 บาท ปรบมือนะครับผม บู๊ย ดีใจที่สุดในชีวิตเลยนะครับผม เพราะว่าบ่ทันได้เคยถืกรางวัลใหญ่จักเทื่อครับ เลขก็บ่เคยขายบ่เหลือนะครับ มีขายเบิดทุกงวดครับ เป็นงวดแรกที่ลุงหลอดขายบ่เบิดครับ แต่ก็ถืกรางวัลใหญ่ครับ โอ้โห ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆ ไปเลยครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนลุงหลอดนะครับ งวดนี้ลุงหลอดบ่ได้ให้ผู้ใดเหมานะครับ เพราะว่าลุงหลอดมั่นใจว่าในแผงมีรางวัลครับ ลุงหลอดบ่าย 3 ครึ่งลุงหลอดปิดแผงกลับบ้านเลยนะครับ เหลือเท่าใดก็เท่านั้น ลุงหลอดมั่นใจว่าสิถืก ถืกอีหลีครับผม ก็ได้ทั้งหมด 88,000 บาทครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ